สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมก็ยังคงยืนอยู่บริเวณแถวแถวแยกหลักสี่นะ ก็ตรงแยกหลักสี่แถวแถว แจ้งวัฒนะตัดกับวิภาวดีนะครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะพาเพื่อนๆไปดูนะ ก็จะ พาไปดู ทางรถไฟนะ ทางวิ่งรถไฟฟ้าอ่า ไม่ได้มายืนดูถนนแล้วครับอันนี้คือ ตั้งท่าก่อนนะ อันนี้คือการเตรียมตัวที่จะ เดินทางนะครับ เมื่อได้จังหวะแล้วก็เดินทางต่อไป ด้านหลังผมเนี่ยผมเดินมาจาก สถานีหลักสี่ ทางวิ่งก็อยู่ด้านซ้ายนะครับทางวิ่งเขาอยู่ด้านซ้ายนะ แล้วเขาก็จะค่อยๆมาอยู่ตรงกลางนะครับ โดยการ วางเสาไว้สองต้นนะแล้วก็วางคาน ทางรถไฟก็ค่อยๆกลับจากฝั่งด้านขาออกในด้านซ้ายเนี่ยแถวๆซอยแปดเนี่ยแจ้งวัฒนะเนี่ยก็กลับเข้ามาอยู่เกาะกลางถนนตามเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางวิ่งที่เขาทำไว้ แล้วก็มีทางเดินฉุกเฉินทางวิ่งอันนี้แหละที่ผมจะชวนเพื่อนๆไปดูแบบใกล้ๆหน่อย เราอาจจะเห็นนะครับทางวิ่งทั่วๆไปก็มองไปมองมาก็มีแผ่นเหล็กอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะ ไปส่องนะครับผมจะไปส่องใกล้ๆหน่อยให้เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็น นะครับมาดูแล้ว คานทางวิ่งตรงนี้มันเตี้ยมากๆเลยต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะ นี่ผมยืนแบบธรรมดานะก็ส่องกล้องธรรมดานะครับ ก็ระดับคนสูงสักอาจจะ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะก็อาจจะต้องระวังนะครับหัวอาจจะโขกได้ตรงนี้ หัวโขกก็ได้หงายท้องตึงตึงตึง ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับทางวิ่งตรงนี้มันเตี้ยจัง
ต้องระวัง
ก็มาส่องก่อนนะภายนอก
นั้น
เขาก็มีนะครับ ตำแหน่งนะขีดขีดขีดเนี่ยก็วางติดตั้ง อุปกรณ์ของเขาแหละครับเขาก็จะมีไว้เกาะเนี่ยตรงนี้แหละ พวกระบบไฟอะไรพวกนี้ อันนี้ดูภายนอกกันก่อนนะ จะเห็นนะครับว่าเป็นคานทางวิ่ง เนี่ยนะดูระดับนะครับ คนสูงๆก็ต้องระวังนะ ผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะ จะปรับทางเดินหรือว่าจะไว้อย่างนี้ แล้วก็มีป้ายบอกระวังหัวโขกหรืออะไรอะไรทำนองนี้ เดี๋ยวว่าว่ากันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ผมมาถ่ายตอนนี้ก่อน ด้านนู้นก็เป็นสถานีราชภัฏที่ทำไป เดี๋ยวผมจะ ส่อง ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย เริ่มจากด้านในก่อนนะครับ นะอันนี้ก็วางอยู่นะครับเป็นแบริ่งนะ การทางวิ่งนะครับนี่ใหญ่ประมาณนี้นะ รถไฟขึ้นไปเกาะอยู่บนคานนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็น ทางเดินฉุกเฉิน ทางเดินฉุกเฉิน ดูซะหน่อยเรียบร้อยนะเรียบร้อย อ่ะใครเอาขวดแก้วน้ำมาวางไว้ตรงนี้ สันนิษฐานว่าอาจจะวางไว้ก่อนหนึ่งคนและอีกคนมาเห็นก็เลยวางไว้อีก ต่อไปต่อมาก็ คงจะเต็มไปหมดละตรงนี้ ด้านนู้นเป็นสถานีราชภัฏ อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่าเนี่ยผมยืนระดับธรรมดานะ ก็ถ่ายธรรมดานะครับคือมัน ทางเดินตรงนี้เป็นทางเดินฉุกเฉินซึ่ง เป็นระดับที่ต่ำมากนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นนะครับตัวคานสำหรับ รองรับ ทางเดินฉุกเฉินด้านบน แบบเดินดูเนี่ยนะ ก็พึ่งด้วยน็อตขนาดนี้นะครับ ขันน็อตเป็นไง อันนี้มาดูข้างบนนะครับอันนี้ก็เป็นทางเดินนะ เนี่ยครับทางเดินนะครับเป็นแผ่นนะเป็นแผ่น คล้ายๆแผ่นเหล็กนะครับอันนี้เราเวลารถเขามีปัญหานะก็จะอพยพผู้คนนะครับเดินบนเนี่ยแหละนี่ผมส่องให้ดู แล้วก็จะเดินบนเนี่ยนะครับเดินไปแล้วด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็คือคานทางวิ่งของรถไฟฟ้า เวลาต้องอพยพนะครับก็ต้องเปิดประตูแล้วเราก็ลงมาเดินจนทาง ลงมาเดินตรงตรงทางเดินฉุกเฉินนะครับแล้วก็ ไปสถานีที่ใกล้ที่สุด นะครับก็เป็นคานทางวิ่งที่ผมมองแล้วมันเตี้ยมากๆเลยนะต่ำเตี้ยนะครับต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ก็พามาชมกันนะ วันนี้ดูกันเพลินๆนะครับยามเย็น กับ คานทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู ใกล้ๆกับ แยกหลักสี่ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ